คุณผู้ชมครับนี่คือสภาพยามเช้าน่าจะดูสงบไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ดูให้ดีนะครับ ทีมงานของเรานี่ไปเก็บพฤติกรรมคนแถวคลองนี้แหละครับซึ่งมีทุกสิ่งให้ทุกคนได้เลือกสรรกันเลยครับตั้งแต่นั้นแหละฮะเป็นที่ปัสสาวะนะครับคนนี้ก็ยืนปล่อยเบาอย่างสบายอารมณ์ไม่ใส่ใจว่ารถขับผ่านไปนะฮะ เท่านั้นไม่พอนะครับดูนะครับ มีปล่อยเบาเสร็จอีกมุมหนึ่งครับชาวนี้นั่งยองๆปล่อยอะไรบางอย่างลงน้ำอย่างสบายอุรา
โห ทั้งส่งแฟกซ์และโทรศัพท์ทางไกลนะคะ
พี่ครับดูดิครับถ่ายหนักลงน้ำไม่พอยังเอาน้ำกวักขึ้นมาล้างก้นไอ้อย่างน้อยก็เป็นคนสะอาดนะพี่
เย่
อินดี้กันจริงๆนะดูโอ้
โอ้
ขอบคุณที่อุตส่าห์หวังดีกับร่างกายตัวเองครับขอบคุณมากนะฮะ
ยแม่เจ้า นี่ถ่ายที่อินเดียป่ะเนี่ย
ไม่ใช่พี่อยู
กรุงเทพเหรอ่
ตรงนี้เหรอพี่
โอ้ตาย
แล้วดูให้ดีนะครับว่าพอปล่อยหนักเสร็จจุดเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมี
ค่ะสายน้ำไหลผ่านจากอวัยวะของคุณคนนั้นไปต่อเนื่องไปอีกนิดนึง
ครับ แต่คราวนี้ มาอาบน้ำกันต่อครับพี่อาบน้ำอย่างสบายตัวนะครับโดยที่อาจจะรู้หรือไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีคนมาปล่อยอุจจาระลงน้ำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ๊ะทำไมวันนี้สบู่เราล้างตัวไม่สะอาดเลยอาจจะงงตรงนี้ได้ <laughs> โอ้ย
โอ้ย
แต่
ยัง
ตรงนี้หนักกว่าครับ
อะไร
จากพื้นที่เดียวกันคุณพี่คนนี้ตักน้ำขึ้นมานะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเอาน้ำไปทำอะไรครับพี่อุ๊
ทำอะไรคุณอย่าบอกนะ
เอาน้ำไปล้างจานครับ
เฮ้ย
นี่คือจากแผงลอยที่นั่งกินข้าวกันราคาถูกอาหารอร่อย
โอ
แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่า
้
ก่อนหน้านี้
โอ้
สายน้ำที่ไหลผ่านมานะครับมาจากก้นของพี่คนแรกนั่นเองซึ่งเป็นวงโคจรอโคจรมากเลยนะครับพี่
คุณคะสุดท้ายมันก็เข้าอยู่ในกระเพาะอาหารของคุณค่ะถ้าคุณไปรับประทานอาหารที่บริเวณคลองหลอดนะคะ
แล้ว สุดท้ายจริงๆแล้วก็คือมันก็คือพี่คนนั้นที่ทานอาหารร้านนี้แหละครับแล้วก็ไปปล่อยตอนเช้าแล้วก็วนมาตักมา
อ๋อเหรอคะ
ทุกอย่าง
ชีวิตนี้นะคะ
โอ้ย
ทุกการกระทำล้วนเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันไม่มีใครเป็นอิสระจากใครอย่างแท้จริงหรอกค่ะคุณ ทุกเหตุส่งผลและผลก็จะส่งต่อกันเป็นทอด
พี่อุ๊ครับ
ท่านผู้ว่าคะ ท่านจัดการเรื่องนี้ด่วนเลยนะคะ
พี่อุ๊เขารู้ไหมครับว่าตอนนี้ใครกรี๊ดที่สุด
ใคร
คนที่เพิ่งไปกินข้าวมาที่ร้านริมคลองหลอดฝั่งนั้น เฮ้ย เฮ้ย ป้า
มีหน้าวันนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำดำๆนะคะ อุ้ยน่าเกลียดจังเลยอ่ะแหละนะคะ